อ๋อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนี่
ก็เรากินตำก็กินตำแตงมาสิ
กำลัง กำลังกินตำแตงเขาขับปุ่นเลย เขียกูเขียจะหน้าอูป่าว่ะจี
มื้อนี้มื้อนี้ครัวครัวข้างครัวข้างทางกำลังกินนั่น ตำบักแตง ตำบักแตงโม
โอ้เจียจ้า
เขียจ้าอูป่า
เอาไปได้เขียดจามาแต่ไส
ยังบักค่ายเอามาขาย
เราไม่ งานล้วนซิมซิหมูเขียจ้าเหรอว่างั้น
โอ้ อูเชียจนานะทุกคนนะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งแพนเค้กมื้อนี้เซ็กซี่คักบ่จักหนาวคือใด ยาท้องกินแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้ว
โอ้ยาท้องกินแล้ว แม่ยังยาล้วนได้หยังน่ะนะ
งานล้วนได้พักกูไปขั้นสม
เออยาล้วนที่ไปคั่นสมมานะ
กูไปขั้นสมพัก
โอ้เพิ่นได้พักเพิ่นสิไปคั่นสมวะ บ่กินข้าวนำหมู่ติ
เอาว่านปั้นแล้ว
ติ
เออกินนั่นโอ้กันนั่นน้ำพญาดำ
กินเนี่ย ฮะคือว่าจั่งซั้นใส่น้ำปลาหลายๆ
แล้วแล้วเราส่งอยู่พญาดำ
บี้บี้กินข้าวหรือยัง
กินข้าวไป
กินข้าวไป
อ่าเพิ่นใส่ใส่สุดงามสิ
อืมบ่ว่าแล้วอีบี้ กินไปอย่าจมคันอยากแซ่บต้องเฮ็ดเอาเองเข้าใจบ่คุณแพนเค้ก เดี๋ยวมื้อรุ่นเราซื้อมาเฮ็ดกินเอาเองแกง ข้าวปุ้นแหม เอาผักหลายๆ ไปหมดแล้วกินแต่ผักเด้แกงข้าวปุ้น อูเขียดจะนา เอายาปลาไปใส่
เอาก้น ย่อก้นกระปูพหังมา
โอ้ยจักไปกุนอยู่ไส
แตงแตงไม่ได้กินป่า
จักเราไปกุนอยู่ไส
เอามาให้มันกิน
ได้แล้ว
อยู่ไส
ถ้าทำให้ฟันเนี่ยก็ยุ่งเลย
เต โอ้อะไรอะไรเออผักเนาะ นิ่ม นุ่มนิ่มเพื่อนเต่าเฟม โอ้แซ่บๆนัวๆน้ำกันพี่น้องอ่าเฮาก็สิลาไปกับคลิปปูบ้อน กินบัมบัม ทำยังไงแล้วว้าเจอกันใหม่คลิปต่อไปย่อ